เออ
ให้เพื่อนๆได้ดูมุมน่ารัก
จำลองมาขายส้มตำครกละ20
ของลุงพล
บาท
ครับ
ลุงพล
พิเศษก็30 บาท
อ่า
ที่สุดในโลก
ซื้อครบ
พิเศษมากกว่า
พิเศษกว่าหั่น
กับยาย
นั้น
เด้สายาย
จำลอง
ฮะ
พิเศษกว่าหั่นอีกเด้สา
ว่าหันก็คงละ500ไปเลย ใจสปอร์ต
กว่าหั่นแล้วอ่ะ
เขาสั่งเขาจะซื้อค่อยบ่ 500อะเนาะ
ลุงพลก็กำลังตัดเล็บ ครับ เดี๋ยวไม่กี่วันเดี๋ยวลุงพลก็จะเสริมคำหล่อไป เตรียมไปขึ้นเวทีกับ คุณจินตลาพูนลาภ
ลุงพลนะอบไก่มักไก่แซ่บอีหลีเด้อเคยซื้อกินแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวทำให้ FC กินหน่อยลุงพล
ป้าถอน
แล้วอันนะ
อร่อยไหม
ลุงพลที่อันนะเขาถามว่าแล้วขายเมื่อไหร่ไก่ย่างอ่ะ
อร่อยค่ะ มะม่วง
ยังครับ
ยัง
ยังเคลียร์บ้านยังไม่เสร็จครับ ต้องเคลียร์บ้านให้สะอาดก่อน
อ่า
ไก่ย่าง
ขยะก็เยอะ
หลังเสร็จจินตลา
เขาไม่เห็นขยะเขาก็ไม่อยากกินแล้ว
โอ้ยจินตลามาทีแล้วบ่เนาะ
จินตลาก็วันที่ 1
ยังบ่แล้ว
หลังจากจินตลา
เวลา
หลังจากกีฬาที่แล้วว่ามัน
ไปอีก
กันแล้วอันข้างอันนั้นไปเรื่อยๆเนาะ
ผมไปพญาเต่ามาคนเยอะเยอะครับ วันนี้
เราต้องปรับปรุง
ก็
ก็เนาะภูมิทัศน์ก่อน
ถ้า FC ยังมาเยี่ยมเรื่อยๆก็มันก็คง
ก็ไปเรื่อยๆ
อีกนาน
อืม
ให้แต่ยายถอนกับยายจำลองตำบักหุ่ง
ตำไม่แก้มเนาะ
ถ้า FC ไม่มาเดี๋ยวก็ ส้มตำยายรองป้าถอนไก่ย่างนายพลสัญจรไปทุกจังหวัด
ไป
ก็ไปทุกจังหวัด
ไปทุก
ไก่ย่าง
ตลาดนัดเนาะ
จังหวัดเลย
ก็ใส่รถ
เออ
ลุงพลไปเนี่ยก็
ไปเปิดบูธ
ใส่รถไปเลย
ไปตั้งแคมป์อำเภอแต่ละอำเภอ
ไปเปิดบูธเลยเปิดบูธเลย
เปิดบูธเลยครับลุง
อ่ะ
เปิดบูธ
พล เปิดบูธ
เอ้าผมว่าเข้าท่าได้ลง
ลุงพลพบกับ
ได้
ไก่ย่างลุงพล
มันมีความคิดอยู่
FC
ครับ
แต่ก็ต้องดูความพร้อมของสองยายนี่ด้วย
ครับ
พร้อมค่อยนะพร้อม
โดยเฉพาะยายนี่นี่โดยเฉพาะยายนี่นี่
อ่านยายเถอะ ยาย จำลองบอกว่าพร้อมครับ
ยายนี่เด้อค่ะยายนี่ยายนี่
พร้อมเสมอค่อยบ่มี
อ่า
เพราะว่า
ยายนี่นะ
ป้าถอน
ยายรองเนี่ย
ป้าถอนพร้อมไหมป้าถอนพร้อมไหม
ยายรองนี่เกินร้อย
ยางค่ะ
เอาไม่พร้อม
แต่นี่นะ
เกินพัน
99.99
โห50ห่อไปดูเด้ออันนี้นะบ่จะให้เก่าๆดอก
บ้านผู้ 50ผู้ได้บ้านนี้ได้
ต้องดูตะม็อกดูตะม็อกด้วย
เด้อ
ฟังแน่50ผู้
ป้าถอนบอกว่าต้องไปถามตะม็อกก่อน
150บ่
เออ150ของมัน
อันนี้ทิ้งกันไม่ได้หรอกสองยาย
ครับน่ารักครับ
อยู่ด้วยกัน
กำลังนั่งวางแผนธุรกิจกันอยู่พี่น้องเอ้ย
น่ารักครับ ทั้งป้าจำลองป้าถอนแล้วก็ลุงพลน่ารักครับ
มุมน่ารักน่ารักของ ลุงพลนะครับ
อนาคตวันข้างหน้า
มุมชิวๆพี่น้องเอ้ย
ครับ วันนี้แขกไม่ค่อยเยอะครับลุงพลก็ชิวๆไปได้ครับวันนี้ครับ
เดี๋ยวก็ ติดไฟมานี่ให้ ไฟก็ทำงานอยู่นะ
อ่า
น้องอายเขาทำงานอยู่โน่นยายโสมยายเนี่ยก็ตำส้มตำให้น้องอายกิน
อ่า
ห้องน้ำก็ล็อกเลยไม่ให้เข้าน้องไอ
ป่ายางเลย
เรียบร้อยบ้าน แล้วเข้าท่าเหมือนกันเนาะคิดอยู่ว่า
ครับ
ส้มตำสัญจรอาจจะมีทำ
ไม่มี
นะคะต้องไปหาสูตรจับเจือเลยอย่าลองว่าแม่จิ
ส้มตำสัญจร
โอ้ชุดอันนี้สุดยอดแล้ว
ตามซอย
อันนี้ก็แซ่บเนาะ
สุดยอดแล้วชุด
เนี่ย
โอ้
อันนี้ดังทั่วประเทศแล้ว
คุณยายจำลองเตรียมท่าเต้นในวันที่หนึ่งหรือยังครับ
ท่าเต้นบอกก็ท่าธรรมดาท่าเดิมๆไม่มีท่าอื่นเพราะว่ายายเต้นท่าอื่น
<laughs>
สวัสดีค่ะ
บ่เป็น
เอาแบบดิ้นดิ้นแบบพุงหลุดเลยนะครับคุณยาย
ยายแต่เพิ่มเติมต้องสีสันนะ
เอาที่ตักขยะห้าหลับเจ๊
สีสันสีสันแบบใส่แบบเขา
<laughs>
แนมมาแบบดอกไม้ใหญ่ๆเขาจะ
ตักขยะห้าไปใส่ละ
อ่า
ได้เห็นว่าเป็นเฮาแบบนี้อะนะ
ดอกไม้นะคือสิบ่ได้ใส่ดอก
เด่น
ก็จะบอกผู้จัดการสิเฮ็ดลู่ๆล่าๆให้อยู่หนูเว้านะ
ผู้จัดการยัง
แล้วบอกแล้ว
ไม่ได้อยู่
อ่า
แล้วบอกหนูแล้ว เดี๋ยววันที่31 แล้วเขามา
อุ้ยเอาไม้อันนั้นมันให้ลุงพลนะเอาไม้อันนั้นก่อน
ลุงพล
อันนี้แหละตัดก่อน
กวาดพื้นแหละ
เขาบอกให้เขาคือไทยบ้านดอกเขาต้องแปลกประหลาดล่ะไม่บ่สีสันอันนึงกับอันนึงล่ะหนูคิดว่า
โทษนะครับโทษนะครับ
อันเอายายจำลองเป็น
โทษนะครับโทษ
อันลุลุ
ครับผม
นะครับ
ลาลา
ใส่แบบใดเจ้า คือ
และแต่ผู้จัดการที่จัดให้ได้หนูได้เบิร์ดหนูบ่ได้ยาก
คนทำได้ทุกอย่างจริงครับนี่
จัดให้แบบว่าจะเต็ม
จัด
ตัด
จัดมาแบบไหนเรา
ศาลาเขาเรียกอะไร
รับได้
รับได้
ตัดหญ้าครับตัดหญ้าที่มุ่งออกแล้วแล้วแกก็ทำความสะอาด
เจ๊ขึ้นสิให้อยู่ข้างล่างก็รับได้
ให้อยู่ข้างล่างโลดมันจังคักบ่แพ้เวทีน่ะ
สถานที่ให้ลุงให้ป้าถอนกับ ป้าจำลองนะครับเป็นร้านส้มตำ
คันอยู่ข้างบนนะเวทีบ่ได้ค่อยมีเด้อคนจะบอกให้
คุณยายจำลอง ศาลาที่คุณยายนั่งนี่คือศาลาอะไรครับ
ศาลาพักใจ
ศาลาพักใจโอ้โห
ถ้าอัน FC บ่มาซื้อกับยายก็พักใจอยู่นี่
ศาลาพักใจ
สาระสาระ
ศาลาพักใจรอ
ศาลาพักใจ
ศาลาพักใจ
FC ครับ
อันนี้น่ะ
ไว้นั่งรอ FC ยายจำลอง
เป็น ศาลาฝากท้องฝากท้อง
ศาลาพักท้องโอ้
<laughs>
เออ
ยบนบ่แม่น
เอาทุกคนมา
ศาลา อันนี้นะศาลาพักใจคนที่มา คนที่ไม่ได้มาซื้อส้มตำยายก็
เขา
มองเพ่งอยู่นี่
อ่า <laughs>
ยายก็มองเพ่งนอนคอยอ่ะ
ฟักทองกับฟักแฟง
นอนคอย FC ว่ะ
นอนคอย FC เออ แม่นแล้วค่ะ
อุ้ย FC เข้ามาหนึ่งคนแล้วก็ดีใจไป
มาหนึ่งคนก็
ขนาดไหนแล้ว
ส้มตำเมื่อนะ 20 บาทแถมข้าวเหนียว
ครกละ 100
แถมมันใส่อั่วแถมหลายขนาด
มาแถมทุกอย่างค่ะมีนะแต่ว่ามันบ่มีก็บ่ได้แถมเด้อค่ะเด้อ
อ่า ส้มตำครกละ20 บาทแต่เวลาจ่ายจริงๆนะให้เยอะกว่า20 บาทอีกเนาะ FC ให้
เออให้หลายๆโลด
20นะภาษีรายได้ แต่จริงๆนะ2,000ขึ้น
<laughs>
ให้สมพรปากเด้
สาธุ จะลอง
อสาธุงามๆ
สาธุเนาะเออ 20
สมพรปากนะเฮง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 
ปะถอน ปะถอนข้างผม
รวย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 
สี่หกเด้อ
ลุงพล ลุงพลเซลลุงพลเซลไปยายจำลอง
ผมจ่ายไป แบงค์ร้อย
ไหนค่อยยังบ่เห็นเลย
ลืมแล้วจะลอง
เออนึกได้จาน
จ่ายล่วงหน้า
ป๋า
เดียว
ป๋า ขนมปังอันนึงครับ
ฟังมันนะ
หนึ่งสองก็ไม่ได้ตังค์เลย บ่มีตังค์เลยเจ๊ยืมมาเด้อครับ
อ่า
เน่หรือว่าพี่บ่อึดไอ้ต้อง
อ๋อ ไอติมมาพอดี
พี่ ของหวาน
ลุงพลสั่งไอติมนะครับ
อ่ะไอติมบ่ได้
ลุงพลเหงื่อทำไม เดี๋ยวผมจ่ายให้ลุงพล
มันไหลลงข้างล่างสิลูก
ไป
ก็ไหลเบื้องทาง
ผมจ่ายให้
จอนนี่เรื่องจริงผ่านจอ
จิมมี่
<laughs> จอนนี่
โอ้เพิ่นมักผู้สาวอันนั้นบ่
จอนนี่เรื่อง
น้องจิมมี่
บ่เพิ่นมักผู้สาวงามๆพะเนาะ
เออ
ปรับปรุงหน้าบ้านเนาะค่ะที่แบบว่าถ้าใครมา สามารถขายของได้บอกไปอาหาร
ถ้า จะ
ครับ
เนาะค่ะ
มาขายก็มาขายลุงพลเขา
ค่ะ คือเพิ่นปรับปรุงหน้าบ้านค่ะพี่น้องหลายๆคนที่แบบ ว่าเออ ข้างทางมันอัน
ถ้ามันโล่งแน่
หญ้าขึ้นเนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นปรับปรุงเลยเด้อค่ะปรับปรุงแล้วปรับปรุงใหม่
บ่ คือตะกี้ได้เห็นบ่ ตะกี้มันมีแต่อันก
ปากห้วย
เออ
กกล้วยตอนนี้นะโล่ง ใครจะมาขายอะไรก็มาเลย
เนาะขายหยังกับแบบ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะพี่น้องเอ้ย
ยินดีต้อนรับ FC เมืองนอก FC เมืองในเข้ามาได้เลย ยายลองกับยายถอนตำส้มตำให้กินฟรี
บ่ได้ห่วงที่เนาะป้า
มาวันแรก ไม่ห่วงจะห่วงทำไมช่วย
ผมย่านวันที่
ไม่
กัน
1 ผมพาน้องสาวผมไปนำยันเป็น
หลายคนบอกว่าห่วงที่ขายไหมเนี่ยเสียค่าที่ไหมอะไรขอแค่รักษาความสะอาดเนาะ
มันบ่อยาก มันผมบ่ย่านมันเป็น
ถ้าสมมติว่าเสียค่าที่บอก
เตางอยดอกผมย่านมันเป็น
อาจจะเป็นลม
อนาคตต่อไปก็ไม่แน่
ต่อยเงา
เพราะว่าถ้าคนมาเยอะก็เสียก็เสียไปเถอะเอา
มันเด้งเก่ง
เสียค่า
จุดนั้นเข้าวัดไปเลย
น่ะพี่น้องได้ยินบ่แล้วก็
อายุห้าแล้ว
เออ
รักษาความสะอาดซอยกันเนาะค่ะก็ลอง
เอาเข้าวัดไปเลยสร้างวัดให้ภูผาแอกนี่เจริญรุ่งเรืองก็โอเค
น่ะพี่น้อง
ยายบอกว่าอีหยังเห็นด้วย
ได้ยินบอกแบบว่า
แต่วันข้างหน้า
ดูแลตัวเองนะ
วันข้างหน้านะไม่ใช่ตอนนี้
ต่อยเงา
เพื่อจะเป็นที่คิดไว้อ่ะ
ที่แบบไผมาก็มาเยี่ยมแล้วก็มาเป็นตลาดน้อยเป็นอย่าง
คิดไว้ เออ คิดไว้ เราสร้างบ้านกกอกให้มันเจริญรุ่งเรืองนี่ยาย
เนาะ
มี FC ถามมา
เห็นด้วยเลย
ยินดีต้อนรับ
ว่า
ไปไหนแล้ว
เป็นบ่ค่ะป้า
ตรงที่
ขออภัยนะครับ ผ่านครึ่งทางก่อน
บ้านลุงพลจะทำเป็นตลาดได้ไหม อยากให้ชาวบ้านได้มีรายได้
เดินผ่าน
ได้
ได้เขาก็อยากให้เป็น
เนาะลุงพล
อืม
ไม่ได้อะไรมากมายเลยมาเลย
คน เขาก็อยากให้คนมาขายอยู่ แต่ว่าคน ก็ไม่รู้เขายังไม่สนิทลุงพลบ่จัง
เอาเบอร์ป้าถอน
อืม
ใดก็บ่ฮู้
เนาะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเนาะ
ก็อยากให้พี่น้อง
ค่ะถ้าอยากมาก็
ค่ะเอาไป
ชาวบ้านกกอกแหละมีราย
มา
มาเลย
ได้
ค่ะ
ก็
ยินดีต้อนรับทุกคน
เขาบอกไอเดียมาว่าอยากให้เปิดเป็นตลาดเลยเป็นตลาดของลุงพลเลย
ป้าถอนขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
โอ้
080
จำได้เนาะเจ้า
คุณพี่เขียน
เพื่อที่จะให้รายได้ได้มีชาวบ้านได้มีรายได้เป็น
191
005
นี่หมอพี่น้อง
เศรษฐกิจจะได้ดีเนาะ
เพิ่นปรับปรุงพื้นที่อะไรค่ะปรับปรุงพื้นที่ที่แบบ
5492ค่ะ
เมื่อก่อนนะต้นกล้วยต้นไม้
5492 ค่ะ
จ่ายแล้ว
จ่ายแล้ว
ทวนหน่อยป้าถอน
จ่ายแล้ว
นี่ครับ
ประมาณนี้
เอาเงินเฮงลุง
080
แหละนะคะ
พลครับ
ครับครับ
ลุงพลไม่ยอม
ลุงพล
5
จ่ายเองครับจ่ายเอง
คะอันนะคะคนอยากมาขายของนี่ลุงพลว่าจังไหน
จะไปจ่ายให้ค่อยต่อเลยอันนั้นน่ะ
อันนี้ให้ป้า
ฮะ
ถ้าแบบว่า
จำลอง
กี่อันอยู่ฮะน่ะ
จะมีคนมาขายของอยู่หน้าบ้านลุง
รถ สองอัน
เออไปเอาอันละ
พลยินดีต้อนรับหรือเปล่าคะหรือ
รถอะไร
รถอะไร
จังไหน
มีครับนู่นนะครับ
ก็ได้
รถอะไรก็ได้
รถมอเตอร์ไซค์นั่นน่ะ
เจ้าของสวนยางฝั่งตรงข้าม
ใส่ขนมปัง
ครับ
ที่เป็น
ไหม
ก็
นายจ้าง
ถ้าของมา
บอเอา
เก่า
ถึงก็
แบบ5 บาทนะ
ให้เขาโทรหาป้า
เขามาปรับสถานที่
5 บาทให้
ถอนเลย
ให้แล้วครับ
ป้าจำลองกับป้าถอน
จอดรถได้แล้วก็ขายของได้แล้ว ฝั่ง
เขาอนุญาตหรือบอก
ได้ครับเข้าไปได้
เขาอนุญาตบอที่เขา
อนุญาตแล้ว
ที่ใคร
เขาคง
นี่นะคะ
แกมาบอกแล้วแกปรับให้
โอ้
รถเข้าไปจอดได้ให้มาขาย
แก
เพื่อ
ของได้
แกปรับให้เป็นขายที่เป็นตลาดได้เลย
ค่ะ
ครับ
ที่หมู่บ้านนะสิได้เจริญขึ้นเนาะค่ะ
คุยกับป้าถอนได้เลยนะครับผมคุณพี่
แบบว่า
โอ้ครับดีครับ
อันนั้นพี่น้องทุกคนก็สิได้มีอันรายได้มาขาย
ครับครับ
ค่ะ
ของปลาขายหยังก็ได้พี่น้อง
เศรษฐกิจจะได้ดีเนาะ
ยืนยันว่า เพิ่นให้มาขายได้ค่ะพี่น้องขอแค่
ค่ะอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ลุงพลขอแค่หยังรักษาความสะอาด
แค่รักษาความสะอาดครับ
ลุงพลก็ขอแค่ให้รักษาความสะอาด
ขยะตรงนี้เป็นที่ ทางพยายาม ต้องทำ
ใครอยากมาขายที่หน้าบ้านลุงพลก็ได้
ให้คนอื่นก็
ก็มา
นะครับ เพราะว่าลุงพลก็อยากให้ทุกท่านได้มี
แบบว่ารับผิดชอบของไผของมันเนาะค่ะรับผิดชอบของไผของมัน
รายได้ ทุกคนได้มี
นี่นะคะที่คนปรับปรุงพื้นที่นะคะ
เงิน นะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้นะครับให้ดู
เพิ่นไงยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
เนี่ย นะครับพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้อีกหน่อยก็จะเป็นตลาดนะครับ ที่ตรงนี้เนาะ
พอไปถึงร้านเนี่ยคนดูถึงร้าน
ปรับที่
ร้านหยัง ร้านวิวบ่ของเป้400,000คนติดตาม เวลาคนเบิ่งอ่ะมีบางคลิปที่ฮอตล้าน โอ้ลุงพลเป็นจังไดแหละอันมาแรงมาแรง ติดของลุงพลช่องเตาง้อยกับนั่นน่ะ ติด มาแรงได้ติดหนึ่งมาแรงโอ้เหนือละ แค่ชั่วโมงเดียวเนาะมันติดมาแรงเลย
แล้วแต่ค่ะหนูไม่กล้า
<laughs> อยากกินกับลุงพล
ผมคิดก่อนก็ได้
ว่าหน้า
เดี๋ยวจะบอกผม
ป้าจำลองป้าจำลองกับป้าถอน
ป้าจำลองก็อยู่นี่แหละครับ
ป้าถอน
พี่ไก่คุณพี่ไก่ ป้าจำลองก็นั่งอยู่ด้วยกันนะครับ
ขอให้ผมรวยๆ
อันนี้ยายฝากนั้นยายอันนั้นป้าถอนอันนี้ยายฝาก
ขอให้ผมรวยๆนะครับ
โอ้ยค่อยคุยกับทางต่างประเทศเลยบัดนี้เลยเนาะบัดนี้
ครับ ครับ สวัสดีครับ อ้าว
อ้าวคนละอย่างกันคนสัมภาษณ์คนสัมภาษณ์
แล้วพี่ไก่จะส่งมาวันไหนคะ
แกว่าไม่เกินวันศุกร์เดี๋ยวจะคุยกับลุงพลดีกว่าเนาะ แล้วพี่ไก่ต้องคุยกับลุงพลครับ จากยุโรปเลยนะครับ
โอ้ FC จากยุโรปมา
ครับผม
FC จากยุโรป
แก คุยเลยลุงพล
อยากคุยกับลุงพล FC อยาก
ใช่ครับ
ลุงพลกำลังกินไอติมสบายใจเลย
ครับ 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 ครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวลอง
เดี๋ยวลองโน่นไปสวัสดีทางโน้น
ครับผม
FC ต่างประเทศก็
ครับผม
โทรมานะครับ มาให้กำลังใจลุงพล แล้วก็ให้กำลังใจยาย
ครับผมครับ
รองแล้วก็ป้าถอนด้วยนะครับ
ครับผมครับ
ทุกคนนี่จะ
ครับผม
สู้นะครับ
ครับผม ครับครับ สวัสดีครับ
มี FC บอกมาว่าช่วยทำ
อันเห็นแต่ในโทรทัศน์จ้ะก็เลยผ่านมา
โอ้เชิญครับเชิญครับ
จ้ะ
เชิญนะครับ นั่งนั่ง เชิญครับ
อันที่
ขอถ่ายรูปให้แน่ป้าจำลอง
นามา
เขาจะผิดนาทีหนึงก็ได้
action
เขาได้ของหนูมันฟรี
น้อยพายก็ยิ้มไหม
เนี่ยนี่ขนาดของหนูฟรี
เพิ่น สูงไข่เหรอบอกเพิ่น
เห็นบดทุกคนบ่ละจ้ะเห็นบดละ
นะครับ
ยิ้มแน่ป้าจำลองยิ้มแน่ ยิ้มแน่
โอเคครับ
โป๊กก่อนจักหน่อย
ภาพนิ่งเนาะภาพนิ่ง ไม่ได้ถ่าย
หนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับ
FC มาจากไหนนะ
เอา
มาจากไหนครับ นั่งก่อนก็ได้ครับ
ไปแล้ว
FC มาจากไหนครับ
สวัสดีครับ
มาจากไหนกันครับ
มาจากคำชีค่ะ
อ๋อมาจากคำชะอีมุกดาหารเนาะ
ฟ้าสะกดผ้าเจ้าละ
ครับ
โอ้ได้ไกลเลยลุงพล
ฟ้าฟ้าป้อนลุงพล
ออกก่อน ออกก่อนนั่ง
เข้าไปเลยครับ เข้าไปถ่าย
มาขอเป็นกำลังใจสู้ๆนะ
ครับผม
กำลังใจนะน้องโอมบอก แม่นมาจากน้องโอมบอก
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไปโรงเรียน
FC มาเยี่ยม
น้องฟิว
ก็สำหรับวันนี้มุมสบายๆจาก ลุงพลก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามผมนะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ